ด้านนี้1 2 3 4ด้านนี้เป็นเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมครูสอนไปแล้วนะครับ ก็คือ พื้นที่ ครับ รูปสามเหลี่ยม นะครับ ก็มีค่า เท่ากับ ครับเศษ1 2คูณ นะครับฐานและคูณ สูง นะครับ นักเรียนจะต้องมองทั้งหมด6รูปนี้นะครับ มองให้รู้ว่าตรงนี้เป็นฐานตรงไหนเป็นฐานตรงไหนเป็นสูงนะครับ ถ้าเป็นรูป สามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนจะให้ฐานตรงเป็นด้านนี้ หรือ สูงเป็น ฐานกับสูงต้องอยู่ตรงข้ามกันนะครับ ฐานอยู่ตรงนี้สูงต้อง ลากมาจากยอด นะครับ แล้วก็มาตั้งฉากกับฐาน นะครับ อันนี้คือการมองฐานกับมองสูง นะครับ นะเส้นตรงนี้นะครับจะเป็นเส้นสูง นะครับ เส้นสูงตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในสามเหลี่ยม นะครับ อย่างเช่นข้อนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่มันในสามเหลี่ยม เป็นเส้นนี้ นะครับ อยู่ข้างนอกก็ได้ กรณีที่เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าแบบนี้ นะครับ นะฮะ ตอนนี้อยู่ในนะครับอยู่ข้างใน อยู่ในด้านเลยนะครับ อยู่ข้างใน แต่อย่างข้อนี้ส่วนสูงเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ ข้างในรูปสามเหลี่ยมเสมอไปนะครับ แต่ส่วนสูงกับฐานต้องตั้งฉากกัน นะครับ มุมตรงนี้เป็นมุม 90 องศา อย่างนี้นะครับ หลักการ ไม่มีอะไรก็แค่มองรูปเท่านั้นเอง นะครับ ก็ดูข้อนี้นะครับ อย่างเช่นข้อ1ฐาน นะครูให้ฐานเป็นด้านนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสูงก็คือ7นะครับ รูปข้อ1นะครับ รูปสามเหลี่ยม ABC เลยนะครับ A B C ก็เท่ากับเศษ1 2คูณฐานเลยนะครับ คูณ12และคูณสูง สามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านนี้เป็นฐานด้านนี้ก็เป็นสูงนะครับ คูณ7ไม่มีอะไรนะครับ คิดเลขปกตินะครับ2 1 2 2 6 12 6 7 4 2ตรงนี้คือ4 2โอเคนะครับ ข้อ1ผ่าน แล้วก็2รูปสามเหลี่ยม DEF DEF เท่ากับเศษ1 2คูณฐานครับ ฐานคือด้านนี้เห็นไหมฮะฐานคือด้านนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ
ครูครับออกได้เลยใช่ไหมครับ
นะครับฐานคือตรงนี้สูงคือตรงนี้
ออกได้เลย
มันเอียงอยู่นะครับข้อนี้ครับฐานคือตรงนี้สูงคือด้านนี้นะครับมองให้ออกนะครับ หรือไม่ก็ ถ้าให้ฐานไปด้านนี้แต่สูงต้องเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแต่เขาไม่ได้ หาตรงนี้มาให้นะครับเราก็ไม่ต้องวาดต่อนะครับ เขาก็มี มาให้แล้วคือ6เมตร นะครับนั้นก็ คูณฐานคือ15นะครับแล้วคูณด้วย6จบนะครับเคลียร์ตัวเลขนะครับ2 1 2 2 3 6เอา3คูณ15นะฮะ เอา3คูณ15ก็คือ45 2ข้อ นะครับ ไปข้อ3นะครับรูปสามเหลี่ยม นะครับสามเหลี่ยม G นี่นะฮะ3นะ G S Z G S Z นะครับเท่ากับ เศษ1/2คูณฐาน เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะให้ฐานเป็นด้านไหนก็ได้ นะครับสองด้านนี้นะครับ1กับ2นี้เท่านั้นนะ ด้านนี้ห้ามนะครับ มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากมันง่ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฐานเป็นด้านนี้สูงจะเป็นด้านนี้ถ้าฐานเป็นด้านนี้สูงจะเป็นด้านนี้นะครับมองอยู่แค่นี้นะครับ นะครูให้ฐานเป็น10แล้วกันครับ ก็จะเป็น10คูณกับสูงสูงก็ต้องเป็น10ครับไม่มีอะไรเลย10เมตร นะครับก็ตัดทอนนะครับ2 5 15คูณ10เป็น50 50ครับ ครับ ตารางตลม นะครับตลมหมดเลย ครับ ตารางเมตรตลม ครับ ต่อไปข้อ4นะครับข้อ4รูป สามเหลี่ยม KML นะครับ KML เท่ากับเศษ1/2คูณฐานครับ ฐานดูนะครับฐานด้านนี้นะครับสูงคือด้านนี้ นะครับไล่ไปดูนะครับที่ครูสอนนะครับฐานคือด้านนี้สูงคือด้านนี้ นะครับมองให้ออกนะครับไปฝึกมองนะครับ ฝึกมอง นะครับฐานคือ10สูงก็คือ9ครับคือ9ก็เคลียร์ตัวเลขนะครับ2 1 2 2 5 10 5 9 45 45ตารางเมตรจบนะครับ ต่อไปเป็นข้อ5ครับ1 2 3 4 5ละข้อ5นะครับ ข้อ5สามเหลี่ยมพื้นที่นะครับของสามเหลี่ยม <coughs> O O N O N P เท่ากับเศษ1/2คูณฐาน ฐานคือ8นะครับ8คูณกับสูงคือ13นะครับเคลียร์ตัวเลขครับตัดทอนตรงนี้ครับ การตัดเนี่ยสามารถตัดคู่หลังก็ได้ ดูนะครับ2เนี่ยมันตัดเลขคู่ตัดอย่างนี้ก็ได้ ตัดข้างๆก็ได้นะครับ นะตัดข้างๆตัดข้างๆ แต่2นี่มันตัด13ไม่ได้มันก็ไปตัด8แทนนะครับ ก็ได้4ก็คือ4คูณ13นะครับค่าก็เท่ากับ4 3 12ทด1 4 15 12ครับ52ตารางเมตร ต่อไปเหลือข้อ6นะครับข้อ6สามเหลี่ยม STR เท่ากับเศษ1/2คูณฐานครับ อย่าลืมนะครับฐานคือด้านนี้นะครับ ฐานคือด้านนี้ครับ สูงคือ8นะครับ ฐานก็คือ แต่นี่คือ6บวก6เป็น12นะใช้12นะครับสูงก็คือ8นะครับ8ตัดทอนนะครับ2 1 2 2 6 12 6 8 48นะครับ48ตารางเมตรนะครับ จบแล้วทั้งหมด พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม6รูป นะครับ ข้อ1เขาถามว่า รูปใดมีพื้นที่มากสุดและมากที่สุด มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับและมีพื้นที่เท่าไหร่มากสุดก็คือพื้นที่52นะครับสามเหลี่ยม ONP 52นะครับ มากสุดคือ52ก็มองตัวเลขนะครับ60ใครตอบ60เนี่ยนะครับ ครับ52ก็ผิดนะครับ ตัวนี้ นะครับคุณคำนวณ RST อ๋อดูตรงนี้ข้อ1 RST RTS 60 6 8 48ได้48นะครับ นักเรียนน่าจะคูณผิด ครับอันนี้ผิดนะครับ ครับก็ต้องตอบรูปสามเหลี่ยม O ONP ONP มีพื้นที่ นะครับ52ตารางเมตร ถูกไหมครับ52ตารางเมตร รูปใดมีพื้นที่น้อยสุดและ มีพื้นที่เท่าไหร่น้อยสุดก็จะเป็น 42 นะครับ ABC มีพื้นที่ 42 นั่นเอง นะครับอันนี้ถูก ครับถูก GSZ กับ RST มีพื้นที่มากกว่ากันและมากกว่ากันเท่าไหร่ ครับ GSZ กับ RST GSZ กับ RST มีพื้นที่มากกว่ากัน GSZ มัน 50 RST เนี่ย RTS นะครับก็คือ 48 มีพื้นที่มากกว่ากันอยู่ 50 ลบ 48 ก็คือ 2 ตารางเมตร นะครับอันนี้ก็ผิดนะครับ มากกว่ากันอยู่ นะครับ10 ตารางก็ไม่ใช่นะครับ แค่2นะครับแก้ไขนะครับ รูปใดมีพื้นที่เท่ากันและมีพื้นที่เท่ากันเท่าไหร่ นะครับพื้นที่เท่ากันนะครับก็เป็นรูป ไหนนะครับ รูป D D E D F กับ KML นะ D E F D E F เท่ากับ KML มีพื้นที่เท่ากัน 45 โอเคข้อนี้ถูกนะครับ 45 นะครับก็โอเค อันนี้ของสุรพงศ์ นะครับ 4 ข้อถูก 2 ผิด 2 นะครับ